ปินาก้า MKI เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ติดตั้งบนรถบรรทุกสมรรถนะสูง จึงสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและใช้งานในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันสามารถยิงจรวดได้ 12 นัดภายในเวลาเพียง 44 วินาที และครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ด้วยการโจมตีที่แม่นยำ 1 แบตเตอรี่ของปินากาประกอบด้วยรถยิงหลายคันรถควบคุมการยิงรถบรรทุกกระสุนและระบบสนับสนุนทำให้มันเป็นชุดปืนใหญ่ที่สมบูรณ์แบบในตัวเอง จุดเด่นของปินาก้า MKI อยู่ที่ระยะยิงและความแม่นยำรุ่น MKI มีพิสัยการยิงประมาณ 40 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญเมื่อเปิดตัวครั้งแรก แม้ว่ารุ่นต่อมาอย่าง MKII จะขยายพิสัยการยิงได้ไกลขึ้นแต่ MKI ก็เป็นต้นแบบที่ทำให้อินเดียเริ่มต้นยุคใหม่ขององค์การพัฒนาระบบปืนใหญ่จรวดด้วยตัวเอง จรวดของปินาก้า MKI สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นระเบิดแรงสูงแบบแตกสะเก็ด ระเบิดเพลิงทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังหรือแม้แต่กระสุนแบบคลัสเตอร์สิ่งนี้ทำให้มันสามารถปรับใช้ได้กับสถานการณ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่การโจมตีที่รวมกำลังทหาร การทำลายกองยานเกราะไปจนถึงการโจมตีคลังเสบียงหรือที่ตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ อีกหนึ่งจุดแข็งคือความคล่องตัว เนื่องจากติดตั้งบนรถบรรทุกระบบนี้สามารถยิงแล้วเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ภายในเวลาไม่กี่นาที หรือที่เรียกว่า Shoot and Scoot เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีกลับ ระบบถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายหรือภูเขา จึงเหมาะกับทั้งการใช้งานในอินเดียและการส่งออกไปยังประเทศที่มีภูมิประเทศหลากหลายอย่างประเทศไทย ปินาก้า MKI ยังสะท้อนถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ อินเดียผลิตระบบนี้โดยใช้เทคโนโลยีภายในประเทศทั้งหมด ผ่านความร่วมมือระหว่าง DRDO และบริษัทรถยนต์รายใหญ่เช่นทาทาและ Larsen & Toubro สิ่งนี้ไม่เพียงลดการพึ่งพาต่างชาติ แต่ยังทำให้การปรับแต่งหรือการอัปเกรดระบบเป็นไปได้ง่ายตามความต้องการของลูกค้าในแต่ละประเทศ ประเทศที่สนใจสามารถร่วมมือด้านการผลิตหรือขอถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งที่ระบบตะวันตกหลายระบบไม่สามารถให้ได้ ในเรื่องของราคาปินาก้า MKI 1 ระบบมีมูลค่าประมาณ 3-4 ล้านดอลลาร์ต่อหน่วยขึ้นอยู่กับการจัดแพ็กเกจว่ารวมรถควบคุมการยิง รถบรรทุกกระสุนและจำนวนจรวดเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับระบบปืนใหญ่จรวดจากตะวันตกแล้ว ถือว่ามีราคาถูกกว่ามากแต่ยังคงคุณภาพระดับโลกสำหรับประเทศไทยที่ต้องการเสริมสร้างกำลังรบโดยไม่ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลปินาก้า MKI ถือว่าเป็นตัวเลือกที่สมดุลที่สุดระหว่างราคาและประสิทธิภาพ ระบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดหรือโชว์ในงานแสดง แต่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วในสนามรบจริง กองทัพอินเดียได้ใช้งานในหลายปฏิบัติการบริเวณชายแดน ผลลัพธ์แสดงถึงความแม่นยำพลังทำลายและความน่าเชื่อถือที่สูงการซ้อมรบหลายครั้งยังยืนยันได้ว่ามันสามารถสนับสนุนทั้งกองทัพบกและกองยานเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุปปินาก้า MKI ไม่ใช่แค่เครื่องยิงจรวดแต่คือระบบปืนใหญ่จรวดที่สมบูรณ์แบบ ผสมผสานทั้งความคล่องตัวพลังทำลายความแม่นยำและความยืดหยุ่นถูกพัฒนาขึ้นโดยอินเดียเพื่อใช้แทนระบบรุ่นเก่า ด้วยพิสัยยิง 40 กิโลเมตร หัวรบที่หลากหลายสามารถยิงได้ 12 นัดในเวลาไม่ถึง 1 นาที และราคาที่อยู่ระหว่าง 3-4 ล้านดอลลาร์สหรัฐปินาก้า MKI จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดสำหรับประเทศที่ต้องการยกระดับศักยภาพปืนใหญ่ รวมถึงประเทศไทยด้วย นี่คือภาพรวมของปินาก้า MKI ระบบยิงจรวดที่เปรียบเสมือนคันธนูศักดิ์สิทธิ์แห่งพระศิวะที่พร้อมจะปกป้องและทำลายศัตรู ขอบคุณทุกคนที่รับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศและยานยนต์สมัยใหม่ครับ